สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะที่ 24 กรกฎาคมแล้วนะคะ ทุกคนใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้ว โอ้โห ไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเทรดทองในเดือนนี้ สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะว่าตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็รีวิวแผนเทรดของตัวเองด้วยนะคะ ว่าแผนไหนเนี่ยเข้า win นะคะ แผนไหนเนี่ย loss ไปนะคะ ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้จากการที่เราเทรดจริงนี่แหละนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าเรา loss นะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเหตุผลเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วเราจะสามารถพัฒนาหรือปรับปรุงการเทรดของเราได้ยังไงบ้างนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองรีวิวตัวเองบ่อยๆนะคะสำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รีวิวตัวเองเลยนะคะเทรดไปเรื่อยๆเทรดไปเรื่อยๆนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะย่ำอยู่กับที่ก็ได้ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารีวิวตัวเองบ่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราจะรู้เลยว่าเรายังติดอะไรอยู่และอะไรที่เราต้องพัฒนาเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นในทุกๆวันนะคะ โอเคค่ะ มานะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ด้วย mindset ดีๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มจะพาไปดูกราฟกันนะคะ ว่าน้องทองเนี่ยยังไงดีนะคะ หลังจากที่ปรับตัวลงมาต่อเนื่องเลยนะคะ ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ ย่อลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเทรดหน้า buy ได้อยู่ไหมนะคะ เรารอเทรด buy จุดไหนดีนะคะ ไปดูกราฟกันเลยค่ะ มานะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นกราฟของทองคำนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนไปดูกราฟ week ก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้วันจันทร์เนาะเราจะต้องดูก่อนว่าแท่งเทียนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปิดยังไงนะคะอ่ะมานะคะ เราก็จะเจอว่าใน time frame week เนี่ยเทรนด์ของทองคำนะคะโอ้โหยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แน่นอนหน้าเทรด buy ยังคงเป็นหน้าเทรดที่ได้เปรียบอยู่นะคะ ซึ่งนะคะล่าสุดเนี่ยน้องทองเนี่ยเขาได้แทงทะลุ supply ไปเรียบร้อยอ่ะทุกคนนี่อ่ะเดี๋ยวดูใน time frame week ก็จะเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะมี supply อยู่เห็นไหมคะ ซึ่งแทงทะลุไปได้เรียบร้อยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาติดอยู่และเขาปรับตัวลงต่อเนื่องกัน 3 วันแบบนี้นะคะ ก็คือติดอยู่ที่แนวต้านค่ะ แนวต้านนี้นะคะที่ 1980 บอกเลยว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแรงมากๆ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปนะคะ ที่ฟิล์มมาสอนดูแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ยอ่ะทุกคนลองดูเลยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะ ที่ราคา 1980 เห็นไหมทำไมถึงเป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงคะ เพราะว่าดูอดีตเขานะคะ อดีตเขาเนี่ยเคยมีการมาทดสอบ 3 ครั้งขึ้นไปนะคะ ดูจากอดีต โอ้โห ชุดนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ชุดนี้เนี่ยยืนได้แบบแข็งแรงมากๆนะคะ ก็คือทำหน้าที่เป็นแนวรับนั่นเองเห็นไหมรับราคาอยู่ ราคาไม่สามารถที่จะทะลุลงมาได้ พออยู่ๆนะคะ ราคาเนี่ยทุบลงมา เห็นแท่งแดงแท่งนี้ไหมคะ โอ้โห ทุบลงมานะคะ ปิดใต้แนวรับได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ แนวรับนี้ก็เลยเปลี่ยนหน้าที่ไปเป็นแนวต้านแทน และทุกคนเห็นไหมว่าเขาทำหน้าที่ของแนวต้านได้ดีมากๆเลยนะคะ เหนียวมากๆเลยเห็นไหมคะ เนี่ยจุดนี้นะคะ ราคากลับขึ้นมา test ยืนไม่ได้ค่ะ ก็กลับปรับตัวลงไปเห็นไหมเนี่ยสังเกตดูจากปลายไส้พวกนี้นะคะ มีการมาทดสอบหมดเลยแต่ยืนไม่ได้เลย นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ มาทดสอบยืนไม่ได้เหมือนกัน ปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนเห็นไหมคะ เนื้อเทียนเนี่ยปิดใต้อยู่ตรงแนวต้านนี้ ชัดเจนมากๆ ต่อให้มันจะลูดไส้ขึ้นมาเห็นไหมคะทุกคน แต่ไม่สามารถยืนได้ค่ะ สุดท้ายมีแรงเทขายลูดกลับลงไป ปิดใต้แนวต้าน หมายความว่าแนวต้านนี้ยังเอาอยู่ โอเคไหมคะทำหน้าที่ได้ดีนะคะทำให้ราคาเนี่ยย่อตัวลงมา แต่ยังไงก็ตามนะคะ เจอแนวต้านก็จริงค่ะ แต่เทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีจังหวะในการเทรด buy หรือมี demand จุดไหนที่น่าสนใจเนี่ย เราจะยังคงมองหน้าเทรด buy อยู่โอเคไหมคะ ซึ่งจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่สำคัญมากๆ โซนนี้นะคะ เห็นไหมโอ้โห imbalance แข็งแรงมากๆนะคะ ตั้งแต่ราคา 1955 เป็นจุดที่น่าสนใจในการ buy มากๆเลย เพราะว่าสวิงนี้เนี่ยนะคะ เป็นสวิงล่าสุดเลยที่ทองเขาสามารถที่จะยกขึ้นไปและทำ new high ได้ เห็นไหมคะ คือยกขึ้นมาเนี่ยแทงทะลุ supply ไปหลายอันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีของนะคะทุกคน มีของ มีของ เพราะฉะนั้นนะคะ mark ไว้ก่อน เนี่ย แต่โซนมันค่อนข้างกว้างนะคะ มันเป็นโซนของ time frame day นะคะ ก็ประมาณ 1,000 จุดตั้งแต่ 1955 จนถึง 1945 เลยนะ เพราะฉะนั้นแผนวันนี้ถ้าเกิดว่าราคาลงมาตรงนี้นะคะ เราจะเทรด buy กันค่ะ โอเคนะคะ ไอจังหวะที่เขาย่อลงมาเนี่ย มันยังไม่ได้เป็นขาลงนะคะทุกคน มันแค่ย่อเฉยๆ มันแค่ไปเจอต้านแล้วก็ย่อ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่า เฮ้ย โอ้โห เทแรงขนาดนี้ sell เลยไหมนะคะ ใจเย็นก่อน โอเคไหม ดูเทรนด์ด้วยนะคะสำคัญที่สุดนะคะ อ่ะ มาย่อยต่อนะคะ ใน time frame 4 ชั่วโมง ก่อนที่จะถึง demand เนี่ยค่ะทุกคน มันมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ทองคำเนี่ยกำลัง test อยู่นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เราเทรด buy กันเมื่อวันศุกร์นั่นแหละ ทุกคน มันเป็นจุดที่เราเทรด buy กัน 1960 นี้นะคะ แล้วเราก็ TP กันไปแล้วใช่ไหมนะคะ จุดนี้นะคะ 1960 นะคะ เห็นไหม ก็เป็นอีกหนึ่งแนวรับนะคะ ที่ราคาเนี่ยยังยืนอยู่นะ พยายามยืนมากเลยทุกคนดูสิ เห็นไหม พยายามยืนมากๆ ซึ่งถ้ายังยืนเหนือ 1960 ได้ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเลยก็ได้เหมือนกัน get ไหมคะ เพราะฉะนั้นแถวนี้เนี่ยไม่ใช่จุดที่เราจะมาหา sell แล้วนะคะ แถวนี้คือจุดที่เราจะต้องมองหาจังหวะในการ buy มากกว่า โอเคไหมคะ ซึ่งตอนนี้ 1960 เนี่ยเรา buy กันไปแล้ว 1 รอบนะคะ demand เนี่ยถือว่า action ไปแล้ว 1 รอบนะคะ ถ้าเกิดว่าปรับตัวลงมาอีกนะคะทำ new low ลงมาอีกแบบนี้นะคะ เราจะต้องรอเช็คสัญญาณ confirm นะคะ รอเช็คดูซิว่ายังมีแรงซื้ออยู่ไหม มีสัญญาณกลับตัวอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วยังมีแรงซื้ออยู่นะคะ อาจจะดูแท่งเทียนกลับตัว อาจจะดูสัญญาณของ Classic Divergence นะคะ หรือใครอยากดู pattern ที่เป็น QM buy ก็สามารถที่จะทำได้ในโซนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเกิด pattern อ่ะฟิล์มวาดให้ละกัน ทุกคนจะได้ get pattern ที่1นะคะ ถ้าเราจะ buy นะ เป็นอย่างนี้ปุ๊บลงมา อันนี้เป็นการเทรดจุดกลับตัว เห็นไหมคะ จุดที่ 2 คือ QM buy QM buy เนี่ยเป็น pattern กลับตัวที่ win rate ดี เพราะว่ามันมีการ confirm มาแล้วครึ่งทางว่านี่นะ ฉันทำ high ชนะ high ก่อนหน้าได้แล้วนะคะ ก็รอเทรดที่ QM ตรงนี้ได้นะคะ เป็นจังหวะที่ 2 กับอีกอันนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้พฤติกรรมทองนะคะ ก็สามารถที่จะใช้พฤติกรรมทองในการ confirm จุด buy ได้แบบนี้เช่นเดียวกัน ใครเห็นฟิล์มวาดแบบนี้แล้ว get เลยนะคะแสดงว่าคุณได้ พอได้เรียนรู้นะคะพฤติกรรมทองมาแล้วบ้างนะคะซึ่งเราสอนฟรีไปหลายครั้งมากๆแล้วนะคะยังเปิดอยู่นะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนพฤติกรรมทองฟรีนะคะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะบอกก่อนว่าสัมมนาฟรีเนี่ยเราไม่ได้สอนทั้งหมดนะคะสอนแค่บาง pattern ที่ทุกคนเอาไปทำเงินได้แบบง่ายๆนะคะก็รู้สึกว่าจะเป็นสัมมนาเทรดทองเข้าใจง่ายเรียนได้แม้มือใหม่อะไรสักอย่างเนี่ยชื่อประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนพฤติกรรมทองนะคะที่ลองเป็นสัมมนาฟรีก่อนนะคะก็สามารถที่จะทักแอดมินไปได้เลยนะคะเรียนฟรีนะคะเพียงแค่คุณจะต้องมีพอร์ตกับโบรกเกอร์ของ XTB นะคะแล้วก็มียอดฝากเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะตอนนี้พิมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่แล้วนะคะก็ลองทักแอดมินเพื่อสอบถามรายละเอียดดูละกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเทรดทองอยากที่จะวางแผนเทรดได้แบบฟิล์มอย่างเงี้ยก็มาเรียนเถอะนะคะมาเรียนคอร์สเต็มๆเลยเถอะนะคะแล้วฟิล์มการันตีเลยว่าคุณสามารถที่จะวิเคราะห์ได้แบบนี้แล้วก็หาจุดเข้าเทรดได้อย่างแม่นยำนะคะทองล้วนๆเน้นๆเลยไม่ต้องดูสินค้าอื่นเลยสนุกนะคะบอกเลยว่าการเรียนเทรดทองเนี่ยจะทำให้การเทรดทองของคุณเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยบางจุดที่เราแบบเฮ้ยไม่เคยสังเกตพฤติกรรมนี้มาก่อนเลยหรือว่าการเทรดทองของเราเมื่อก่อนเนี่ยโหทำไมดูกราฟมันยากจังมันมองไม่ออกเลยเปิดกราฟมานี่งงแล้วไม่รู้แล้ววันนี้จะเทรดยังไงดีหน้าเทรดไหนได้เปรียบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เรียนนะคะบอกเลยว่าง่ายมากง่ายจริงๆนะคะก็เรากำลังจะสอนสดนะคะวันที่5สิงหานะคะใกล้มากๆแล้วนะคะทุกคนเหลืออีกพิมพ์ว่าน่าจะเหลือไม่ถึง5ที่นั่งแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็ใครสนใจก็รีบด่วนๆเลยนะคะทักแอดมินไปนะคะ 18,900 บาทนะคะเรียน1วันเต็มๆนะคะตั้งแต่9โมงถึง5โมงเย็นเลยนะคะแล้วก็มี coaching ให้ด้วย1ครั้งนะคะโอเคไหมใครสนใจก็ทักแอดมินไปละกันนะคะอ่ะทีนี้นะคะจุด buy นี่แหละเรามีอยู่2โซนตรงนี้แหละนะคะรอ pattern ตามที่ฟิล์มบอกแบบนี้นะคะ แผนหลักของเราคือ buy แน่นอนนะคะทีนี้มีแผนสำรองค่ะทุกคนมีแผนสำรองจริงๆไม่ใช่แผนสำรองหรอกมันเป็นแผนรองนั่นแหละนะคะคือมีแผน sell ด้วย ทุกคนเห็นชุดนี้ไหมเห็นชุดนี้ไหมล่าสุดเนี่ยราคาชนะ swing low นี้ลงมาเห็นไหมคะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นขาลงนะแค่เสียทรงเฉยๆเพราะฉะนั้นทำ pattern นี้ทุกคนก็รู้แล้วว่ามันคือ pattern อะไรนะคะมันก็คือ QM sell นั่นแหละนะคะแต่ทีนี้เนี่ยราคาพิมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะม้วนตัวตรงนี้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าม้วนตัวตรงนี้เลยอะเราก็สามารถที่จะกาง Fibo ได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันยืดลงไปอีกอย่างเงี้ยเราก็ต้องอัปเดต Fibo นะทุกคน get จุดนี้เนาะอันนี้ฟิล์มกางให้คร่าวๆก่อนนะคะยังไม่ใช่จุดที่ ชัดเจนนะคะถ้าเกิดว่ามันม้วนตัวตรงนี้เลยเราจะได้จุดที่รอ sell อยู่ตรงนี้นะคะซึ่งก็เป็นจุดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนี่นะคะตั้งแต่ค่า Fibo 61.8 ถึง 78.6 นะคะตั้งแต่ราคา 1975 ถึง 1980 นะคะอย่าลืมนะคะวงเล็บไว้ก่อนว่าอันนี้ยังไม่ใช่โซนที่ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะราคาอาจจะลงมาอีกก็ได้ โอเคไหมเดี๋ยวเราต้องไปกาง Fibo กันอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งทำไมถึงบอกว่าน่าสนใจนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมีแนวต้านที่เราบอกว่าเหนียวไงทุกคน 1980 นะคะ แล้วก็มีแรงเทขายลงมาใช้ได้อยู่นะคะ จุดเนี้ยเห็นไหมตรง 1980 พอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะ sell นะฟิล์มมองว่าด้านบนเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจโอเคไหมส่วนด้านล่างนะคะ ถามว่าตรงนี้มีโซนไหมนะคะ ก็มันจะเป็นโซนใน time frame เล็กอะแถวๆเนี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างกลางทางนะคะ แถวๆ 1970 ถ้าเกิดว่าใครจะ sell ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้รอ confirm ดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะต้องลดเสี่ยงด้วย แล้วก็แบบ sell สั้นๆนะคะ เพราะว่ากลางทางแล้วก็สวนเทรนด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแผนเทรดทองวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบอยู่ เรารอ pattern ในการ buy ตามนี้เลยนะคะ ส่วนการ sell เนี่ยต้องรอ confirm เพราะว่าสวนเทรนอยู่นะคะโอเคค่ะ วันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปดีๆนะคะ อยากให้ฟิล์มสอนเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนแล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับทุกๆการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ